คุณผู้ชมค่ะเมื่อล่าสุดนี้นะคะทางอาจารย์เอจักรพรรดิได้พูดถึงบอสนกพงศกรแบบนี้ค่ะทำเอาหลายๆคนนี่คือชื่นชมแล้วก็ยินดีด้วยมากๆนะคะแล้วก็เห็นว่าหลายๆวงสามัคคีปองดองกันค่ะแล้วก็อาจารย์เอจักรพรรดิเนี่ยเพิ่งเริ่มเข้ามาในวงการหมอลำได้ไม่นานนะคะเพราะว่าร่วมเป็นผู้บริหารร่วมกับแม่นกเสียงอีสานนั่นเองค่ะคุณผู้ชมนี้นะคะทางอาจารย์เอจักรพรรดินะคะได้โพสต์ถึงบอสนกพงศกรไว้อย่างนี้ค่ะ ถึงผู้ชายชื่อนกพงศกรหมอลำเสียงวิหก สามถึงสี่ ปีแล้วได้คุยกันน้องเป็นคนที่น่ารักมากพอรู้ว่าผมมาบริหารเสียงอีสานน้องนกคือคนแรกๆที่ทักมาพร้อมกับแสดงความยินดีและวันนี้เรามีงานบวงสรวงกลางวันน้องทักมาพอรู้ว่าจะบวงสรวงน้องก็ถามว่าทำไมไม่บอกน้องจริงๆเราเกรงใจเพราะเรารู้อยู่ว่าน้องก็งานยุ่งมาก แต่หลังจากที่คุยกันแป๊บเดียวน้องก็มาพร้อมช่อดอกไม้สำหรับผมมันมีความหมายมากที่สุดเลยมันคือกำลังใจที่ดีมากๆแต่น้องก็เสียดายที่คุณแม่นกน้อยอุไรพรไม่อยู่ติดถ่ายละครขอบคุณสำหรับมิตรภาพและก็กำลังใจครับนี่นะคะพี่น้องคะเป็นภาพบรรยากาศนะคะที่บอสนกพงศกรเนี่ยเดินทางไปหาอาจารย์เอจักรพรรดินะคะคณะเสียงอีสานเพิ่นกะมีการบวงสรวงนะคะพี่น้องคะนี่นะคะตอนกลางวันที่ผ่านมานั่นเองค่ะประมาณเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมช่วงตอนกลางวันนะคะ อีกอย่างนะคะแฟนคลับก็คือแบบ เห็นแล้วก็คือเห็นอ้ายกับน้องเพิ่นฮักแพงกันนะคะพี่น้องคะก็ยินดีด้วยมากๆนะคะฮักแพงกันครับอ้ายนี่นะคะบอสนกเพิ่นได้กล่าวไว้นะคะพี่น้องคะก็เป็นกำลังใจได้ทางคณะเสียงอีสานด้วยแล้วกันค่ะรวมถึงบอสนกพงศกรนะคะซึ่งเสียงอีสานนะคะก็ใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้วนะคะคุณผู้ชมคะบอกเลยว่าฤดูกาลนี้คือทางอาจารย์เอจักรพรรดิค่ะรวมถึงแม่นกน้อยอุไรพรเนี่ยคือตั้งใจที่จะทำออกมาแบบให้มันดีที่สุดนะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้ฉากก็เริ่มที่จะเป็นก้าวแล้วนะคะตอนนี้ก็คือขึ้นขึ้นโค้งขึ้นอย่างก็คือเริ่มสีงามแล้วนะคะสำหรับเสียงอีสานนะคะพี่น้องคะหลายคนก็คือรอติดตามลุ้นมากๆว่าปีนี้เนี่ยจะทำออกมาได้ดีขนาดไหนค่ะเพราะว่าได้คณะผู้บริหารใหม่นะคะหลายคนเพิ่นยังบ่ทันได้เห็นผลงานเพิ่นกับบ่เชื่อค่ะพี่น้องคะแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรมากนะคะคุณผู้ชมค่ะเรารอดูนะคะผลงานที่จะทำออกมานะคะยังไม่ได้เห็นก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจไปนะคะยังไงนะคะอาจารย์เอจักรพันธ์เนี่ยเพิ่นกะถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการขายออนไลน์นะคะด้านการเฮ็ดออนไลน์แล้วก็ซื้อต่างๆนะคะพี่น้องคะคือเพิ่นอยู่ในวงการออนไลน์นี่มาโดนนะคะพี่น้องอ่าแล้วก็แฟนคลับหลายคนก็อาจจะได้เห็นความสามารถด้านนี้ของอาจารย์เอแล้วนะคะคุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นรอรอให้กำลังใจกันดีกว่านะคะคุณผู้ชม นี่นะคะพี่น้องคะบอกเลยว่าแฟนคลับหลายคนก็คือรอติดตามนะคะสำหรับเสียงอีสานในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะใกล้แล้วนะคะพี่น้องคะใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้วค่ะพี่น้องรอติดตามกันได้เลย ห้าหก ตุลาคมนี้นะคะสำหรับ สำหรับเสียงอีสานนะคะพี่น้องคะจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมคุณผู้ชมต้องรอติดตามกันนะคะตอนนี้ฉากก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะหลายคนยังไม่ทราบนะคะว่าฤดูกาลนี้นะคะเสียงอีสานลำเรื่องอะไรนะคะซึ่งทางฟีนิกซ์เสียงอีสานก็ได้ออกมาโพสต์บอกว่าเจ็บโลภโกรธหลง ดั่งโดนลิขิตฤดูกาลนี้เสียงอีสานขอนำเสนอลำเรื่องวงเวียนชีวิตผูกติดด้วยไฟรักอานี่นะคะคุณผู้ชมคะสามารถเริ่มเข้ากลุ่มปิดได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะสามารถจับจองซื้อบัตรจับจองได้เลยนะคะนับตั้งแต่วันนี้เลยค่ะคุณผู้ชมใครนะคะที่อยากเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจคณะเสียงอีสานค่ะไม่สามารถเดินทางไปร่วมได้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็สามารถให้กำลังใจโดยการซื้อกลุ่มปิดนะคะคุณผู้ชมค่ะซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดได้เลยนับตั้งแต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมนี้นะคะวงเวียนชีวิตนะคะคุณผู้ชมค่ะ ฤดูกาลนี้เสียงอีสานมาแรงพอสมควรค่ะคุณผู้ชม เรารอลุ้นกันนะคะว่าวงเวียนชีวิตเนี่ยจะทำออกมาได้ดีขนาดไหนค่ะแต่คิดว่าน่าจะไม่ผิดพลาดนะคะคุณผู้ชมคะน่าจะออกมาดีออกมาดี คิดว่าน่าจะออกมาดีพอสมควรเลยทีเดียวค่ะนี่นะคะรอดูได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะผูกติดด้วยไฟรักนะคะพี่น้องลำเรื่องต่อกรหมอลำเสียงอีสานฤดูกาลที่ หกเจ็ดหกแปด โดยศิลปินฟินิกซ์เสียงอีสานพบกัน ห้าหก ตุลาคมกับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาล กับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลณบ้านพักเสียงอีสานนี่แหละค่ะพี่น้องคะรอติดตามกันได้เลยว่าทางฟินิกซ์เสียงอีสานจะทำออกมาได้ดีขนาดไหนค่ะแล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะคะคุณผู้ชมคะไฟลุ่มหลงสู่ไฟฮ้อนซุ่มสวงนะคะบ่วงมายาลำเรื่องต่อกรหมอลำเสียงอีสานฤดูกาลที่ หกเจ็ดหกแปด ค่ะนี่นะคะพี่น้อง มีบ่วงมายานะคะคุณผู้ชมค่ะวงเวียนชีวิตนะคะสำหรับเสียงอีสานปีนี้บอกเลยว่าคิดว่าน่าจะปังพอสมควรค่ะคุณผู้ชม นี่เรียกได้ว่ามาแรงมากๆค่ะตอนนี้เพราะหลายคนคือลุ้นเอาอย่างมากค่ะว่าจะทำออกมาดีขนาดไหนค่ะแต่ว่าบอกเลยว่าไม่ว่าชุดนะคะการแสดงแต่ละอย่างบอกเลยว่าต้องออกมาดีมากๆค่ะเพราะว่านี่นะคะพี่น้องคะเดี๋ยวให้เบิ่ง teaser นะคะสำหรับการ present นะคะ บ้านพักเสียงอีสานนะคะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นชุดนะคะการแสดงภายในปีนี้ค่ะพี่น้อง
เสียงอีสาน
นี่แหละค่ะพี่น้องคะก็เป็น teaser เล็กๆน้อยๆนะคะบอกเลยว่าชุดแดนเซอร์ปีนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะคะคุณผู้ชมคะก็คืออลังการขึ้นเยอะพอสมควรเลยค่ะฉากแสงสีเสียงทุกอย่างนะคะพี่น้องคะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะฉะนั้นรอติดตามกันได้เลยนะคะ ห้าหก ตุลาคมนี้ค่ะที่บ้านพักเสียงอีสานนะคะบ้านเลขที่หาหาด้วยค่ะพี่น้องคะอ่านี้นะคะแล้วก็อย่าลืมไปให้กำลังใจนะคะถ้าใครไม่สามารถเดินทางได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มปิดกันได้เลยนับตั้งแต่วันนี้นะคะซื้อบัตรจับจองกันไว้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวบัตรเบิดเด้อพี่น้องอ่าไม่ได้นะคะคุณผู้ชมตอนนี้นับถอยหลังอีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะคะสำหรับการเปิดฤดูกาลเสียงอีสานนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ บอกเลยว่าน่าลุ้นน่าติดตามมากๆนะคะปีนี้นะคะฟีนิกซ์เสียงอีสานเนี่ยจะมีอะไรให้ลุ้นนะคะเพราะว่าหลายๆคนก็เข้ามาใหม่นะคะแต่ว่าคุณภาพดีกันทุกคนเลยค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะรอลุ้นรอติดตามกันค่ะเหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะคะกับการเปิดฤดูกาลสำหรับเสียงอีสานนะคะบ้านพักเสียงอีสานบ้านเลขที่ห้าห้าห้านะคะพี่น้องคะใครที่อยากลุ้นนะคะว่าเสียงอีสานปีนี้นะคะจะทำออกมาได้ดีขนาดไหนนะคะบางคนนี่ยังบ่เชื่อนะคะเพราะว่าได้คณะผู้บริหารใหม่นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นรอติดตามกันได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะคิดว่าน่าจะทำออกมาดีพอสมควรค่ะเพราะว่าทางอาจารย์เอจักรพัฒน์เนี่ยกะเข้ามาเนี่ยถือว่าบริหารดีมากๆเลยนะคะพี่น้องคะเพราะฉะนั้นเรารอเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้ศิลปินทุกๆท่านค่ะในคณะเสียงอีสานนะคะขอให้เสียงอีสานปีนี้ดังๆปังๆคิวงานยาวเหยียดเลยนะคะสองร้อยคิวอัพเลยแล้วกันค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ